พูดถึงเรื่องความสะอาดนะตอนนี้เราต้องดูแลกันเข้มงวดมากพื้นผิวอะไรต่างๆหน้ากงหน้ากากต้องใช้
ครับ
ความสะอาดเป็นหลักนะคะคือล้างมือหรือบางคนไม่สะดวกก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหมยิ่งตอนนี้มันมีนวัตกรรมปืนแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ อ๋อใช่
ถูกไหมคะฉีดพื้นผิวต่างๆนี่ให้มันสะอาดปราศจากเชื้อโรค
เออ เฮ้ยสรุปมันดีไม่ดีหลายๆคนตั้งข้อสงสัย
เออ
นั่นไงใช้กันเยอะเหลือเกินแต่ตอนนี้นะมีข้อมูลออกมาว่าจริงๆแล้วปืนแอลกอฮอล์จะดีจริงหรือไม่นะคะติดตามข้อมูลกับชิสามาแชร์ เรื่องนี้ค่ะเภสัชกรหญิงสุภัตราบุญเสริมผู้ทรงคุณวุฒิด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ด้านสาธารณสุขและรักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เนี่ยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันน่ากลัวมากทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิดเยอะเยอะมากๆจริงๆอย่างปืนฉีดแอลกอฮอล์ก็ได้รับความนิยม ทางอย.ก็เลยมีความเป็นห่วงค่ะว่า ต้องดูให้ดีนะว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงไหมแล้วเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาเรายิงปืนที่มันจะฉีดพ่นแอลกอฮอล์ออกมาเนี่ยฝอยละอองของมันนี่มีขนาดเล็กมากนะคะทำให้ตัวน้ำยาเนี่ยอาจจะไม่สัมผัสพื้นผิวได้มากพอที่จะลดประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อโรคแต่บางทีแรงฉีดของมันเนี่ยจะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายได้อีกต่างหากลอยอยู่บนอากาศแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วถ้าหากว่าแอลกอฮอล์ที่มันฟุ้งอยู่มันลอยอยู่เนี่ยเข้าตาเข้าจมูกอาการที่เราได้รับผลกระทบก็คืออาจจะคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าได้รับการระคายเคืองทางระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะเด็กๆเด็กเล็กๆเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นอันตรายมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าหากว่าใช้ปืนที่เนี่ยมันมีแสงสีม่วงๆบางคนบอกเป็นแสง UV เนี่ย
ค่ะ
อืม
ถ้าจะใช้ในการฆ่าเชื้อโรคคือฉีดตามร่างกายของเราใช่ไหมคะ
เออๆๆ
ถ้าหากว่าโดนผิวโดยตรงก็อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้เหมือนกัน
เฮ้ย
ถ้าโดนตาก็เสี่ยงเป็นอันตรายต่อดวงตา
อืม
เพราะฉะนั้นทางอย.ก็เลยบอกว่า อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากนักนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงมากกว่าแต่ถามว่าเป็นเครื่องมือที่ดูทันสมัยมีการทำให้ดูน่าใช้มากขึ้นไหมอันนั้นใช่
อืม
อืม
ทีนี้นอกจากทางอย.บอกแล้วกรมควบคุมโรคยังบอกอีกว่าการพ่นสเปรย์แบบนี้ไม่ได้ทำให้เชื้อโรคตายนะ
อืม
แต่มันอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าที่จะทำให้เชื้อโรคที่อยู่บนพื้นผิวต่างๆเนี่ยฟุ้งกระจายขึ้นมา
อืม
อ้าว
อย่างที่สองแสง UV ที่เป็นสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินที่บอกกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นหลอดไฟ LED ก็ได้
อ้าว
มันอาจจะไม่ใช่แสง UV จริงๆ
เออ
แต่ต่อหากให้เป็นแสง UV จริงๆการฉีดไปครั้งหนึ่งเราต้องใช้เวลาแช่ไว้นานเป็น10นาทีอะค่ะ
อืม
มันถึงจะฆ่าเชื้อโรคได้จริงๆเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันก็มีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งผิวหนังอีกต่างหาก
อ้าว
อ่ะอย่างที่3ที่ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ข้อสังเกตกันก็คือว่าด้วยความที่ปืนเนี่ยนะคะมันเป็นปืนแบบยิงอัตโนมัติใช้กระแสไฟฟ้าเป็นตัวฉีด
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะมีการลัดวงจรได้หรือไม่
เออ
อ่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปด้วยนะคะถามว่าแล้วจะเลือกยังไงดีแล้วจะใช้วิธีไหนถ้าไม่เอาปืนแบบนี้มาใช้มันสะดวกดี
นั่นดิ เออ
อย.บอกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดประหยัดที่สุดก็คือ การใช้ผ้าหรือทิชชู่เนี่ยชุบกับแอลกอฮอล์
อืม
หรือเอาสเปรย์เนี่ยพ่นใส่ทิชชู่หรือผ้าแล้วก็เช็ดเลยค่ะ
อืม
แบบนี้สะอาดแน่ๆเพราะว่าเราได้สัมผัสได้เช็ดถูมันออกอย่างชัดเจน
เช็ดแล้วมันจะไม่ฟุ้งด้วย
นะ ถูกต้องมันเก็บกวาดได้หมดเลยหรือจะเป็นถ้าเป็นในห้องน้ำหรือได้เป็นพื้นผิวที่มันสามารถเทราดได้
อืม
ทำความสะอาดได้ขัดถูได้อันนั้นก็คือทำเลย
ครับ
ส่วนผลิตภัณฑ์ไหนที่จะปลอดภัยจริงๆก็สามารถไปตรวจสอบข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของอย.นะคะ
อืม
www.fda.moph.go.th ในหัวข้อตรวจสอบผลิตภัณฑ์ถ้าใครบอกโอ้จะไปจำได้ไหมเอาถ่ายรูปได้หน้าจอหรือค้นหาคำว่าตรวจสอบผลิตภัณฑ์อย.ก็ได้ใน Google คุณผู้ชมก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะที่นำมาแชร์กันนะคะไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีเพียงแค่ว่าประสิทธิภาพการใช้งานอาจจะไม่ตรงโจทย์มากนักแต่ถามว่ามันเท่ไหมอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทาง
เออ ครับ อะ อืม อา คือ
ถ้าเรากลัวแบบฟุ้งกระจายเราทำอย่างนี้ไหม
เลือก
เราค่อยๆถือปืนนะแล้วถ้าเกิดเราจะเข้าห้องน้ำ
อืม
เราเปิดประตูเข้าไปแล้วทำอย่างนี้
ค่ะ
แล้วปิด
อันนี้เพื่ออะไร
คุณคงเหงาอะค่ะ
มันกลัวเชื้อโรคมันฟุ้งใส่เราไง
เออ
เราก็เดินอย่างนี้เหมือนในหนัง
ค่ะ
ค่อยๆแบบถีบประตูก็ได้
เออ
ถีบประตูห้องน้ำ
เออ
ยิงแบบนัดเดียวอยู่เลยบ้างงั้น
แล้วก็ปิด
คำถามเหมือนเดิมเลยอันนี้เพื่ออะไร
ไม่สนุกหรอ
<chuckles>
ก็สนุกดีนะ
ขอบคุณค่ะที่มีไอเดีย
มันก็ดูสนุกดี
เอานี่ก็เป็นไอเดียของเขาแต่เรื่องคุณชิสามาเล่าให้ฟังเหมือนเป็นการช่วย
ค่ะ
อ่ะ
หาเหตุผลแล้วกันนะมาช่วยประกอบในการตัดสินใจถ้าจะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ซื้ออะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีนะครับ